โค้ชอันหยังวะ ทีมชาติอังกฤษ อดีตโค้ชทีมชาติอังกฤษ ยุคอันพู้นนะ ช่วง 2002 ถึง 2006 โค้ชทีมชาติอังกฤษ แม่นข่าวแล้ว ข่าวฟังเมื่อคืน ลาวตาย ลาวเป็นหยังคือตาย โรคตับตาย มรณภาพแล้ว ลาวมรณภาพ ลาวโรคตับตาย ลาวตายนะ หยังชื่อว่าหยังบุ โกรัน อีริคสัน ว่าหยัง สเวน โกรัน อีริคสัน โค้ชอันประเทศชาวสวีดิช ชาวสวีเดน ลาวอยู่ประเทศสวีเดน สวีดิช โค้ชประเทศสวีดิช ลาวเคยมาคุมทีมชาติอังกฤษ ช่วงอันบอลโลก บอลโลก 2002 ถึง 2006 คันจำได้นะ 2002 ก็ตกรอบ 8 ทีม 2006 ก็ตกรอบ 8 ทีม ไปไม่ถึงดวงดาว เนี่ยตกก็ตก รอบ 8 ทีม สเวน โกรัน อีริคสัน แม่นแล้ว ตายแล้ว แล้วเขาเจ้าข่าวเขาเจ้าว่า ตายเมื่อคืนเด้ ตายมื้อใด มื้อวานบ่ หรือมื้อคืน ไปเบิ่งข่าวมื้อคืน มื้อวาน ตายก็ตายมื้อวานแหล้ว โอ้ ลาวเฒ่าหลายเติบเลย บ่หลายเติบเลย 70 กว่าปีมั้ง เออ ประมาณ 70 กว่า 76 ปี 76 ปี <laughs> ตายเสียเนาะ ว่ามันสิเป็นอมตะ มันบ่เป็น <laughs> ลาวคือบ่ไปเป็นอันหยังอมตะ ไปหาอสูรตั๊ว จั่งได้เป็นอมตะ ต้องไปหาอสูรอยู่ ว่าสิไปหาอสูรอยู่ <laughs> จั่งสิได้เป็นอมตะ ไปอยู่ในถ้ำมันเฮียงเกีย จัก 500 ปี จัก 500 ทศวรรษ บัดนี้เป็นอมตะเลย อยู่จัก 500 ปี คันอยู่ได้ครบแล้ว บ่มีว่าการตายเลย นี่เป็นอมตะเลย ขึ้นเหนือล่องใต้ได้เลย ไปก็สิเหนือกำลังสิไปอยู่ <laughs> ได้เป็นอมตะ ยังบ่ตาย ไปหาอสูร ตั้ง 500 ปี ป๊าด 500 ปี 500 ชาติ 500 ทศวรรษ 500 ปีก็บ่โดน แป๊บเดียว 500 ปีแป๊บเดียว อยู่แต่ในถ้ำ บ่ไปไส อยู่ในหนัง 500 ปี อีกสองสามมื้อพู้นแหล้ว ลาวก็สิ พวกกันฝรั่งเขาเจ้าฝังนะ ศาสนาคริสต์เขาเจ้าฝัง เจ้าบ่ได้เผาคือคนไทย สองสามมื้อเขาเจ้าฝัง ฝังลงดิน โค้ชลาวไปโค้ช โค้ชเก่งอยู่ ตาย คันเป็นข้อยนี่ ห้วย บ่ยอมแล้ว ข้อยเป็นอมตะ ต้องเป็นอมตะให้ได้